หาอะไรก็ได้ที่มันพอจะขายได้ก็ขายไปก่อนแล้ว
อืม
อย่างเดียวที่มันพอทำเงินให้ผมได้นะตอนนั้นคือไปตระเวนตามบ้านนะครับแล้วก็ไปหาซื้อรถเก่าๆแล้วก็เอามาซ่อม
อืม อืม
แล้วก็เพื่อที่จะเอาไปขายต่อ
ครับ
มันมีแค่นั้นจริงๆครับพี่ที่พอทำให้ ผม เลี้ยงครอบครัวได้
อืม
แล้ว พอตรงนั้นยังไม่พออยู่ๆวันหนึ่งลูกชายผมคนโตนี่แหละป่วยเป็น ไข้เลือดออก
อืม
ซึ่งก็ เวลาคนเป็นครั้งแรกเนาะอาการมันก็จะค่อนข้างหนักแล้วพอเอาไปโรงพยาบาลแล้วก็จากเมื่อก่อนเคยพาไปแต่โรงพยาบาลเอกชนอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็ต้องพาไปแค่ของรัฐบาล
อืม
อืมครับผมก็ ตอนนั้นชีวิตมันดิ่งมากเลยครับพี่แจ็คจน บางครั้งผมก็คิดเหมือนกันว่าจะทำยังไงดีไอ้ตัวเราอะไม่เท่าไหร่หรอกแต่ครอบครัวเราภรรยาเราลูกเรา
อืม
วันนั้นผมตื่นมาตอนเช้าแล้วก็ไปนั่งคิดอะไรเพลินๆอยู่หน้าบ้านนะครับว่าจะหาเงินจากไหนดีทำอะไรดี อยู่ๆครับพี่แจ๊คมีนักบวชลักษณะเหมือนเป็นพราหมณ์หรือเป็นฤาษีอะครับพี่สักคนหนึ่งอยู่ๆก็มายืนอยู่หน้าบ้านผม
อืม อืม
ยืนนิ่งๆเลยนะครับแล้วก็จ้องเข้ามาในบ้าน
อืม
ตอนนั้นผมก็บอกตรงว่าอารมณ์ผมก็ไม่ค่อยจอยเท่าไหร่ผมก็นั่งมองเขาแต่เหมือนกับ
ครับ
ฤาษีท่านเนี้ย เขาจะไม่ได้สนใจอะไรผมแต่เหมือนกับเขานั่งแล้วก็จ้องมาที่อะไรสักอย่างในบ้าน
อาอา
ผมก็นั่งมองไปสักพักหนึ่งแล้วก็ ตัดสินใจถามเพราะรู้สึกว่าเขาจ้องนานไปละ
อา
ก็ถามบอกว่า ท่าน มีอะไรหรือเปล่าครับ
อืม
เขาก็หันมามองผมนะพี่แจ๊คแต่ก็ไม่ได้พูดแล้วก็หันกลับไปมองจุดที่เขามองอยู่ต่อ
ครับ
ผมก็แบบท่าน มีอะไรให้ช่วยไหมครับ
อืม
ต้องการอะไรไหมผมก็เดินเข้าไปหาแต่ว่าน้ำเสียงผมก็ ไม่ใช่ว่าต้อนรับเท่าไหร่นะครับ
อืม
จนฤาษีรูปนั้นเขาหันมาคุยกับผมแล้วเขาบอกว่า หนักนะ
อืม
เขากะเอาตายเลยนะ
อืม
ตอนนั้นผมก็สะดุ้งแล้วแบบฮะ
อืม
หมายความว่าอะไรครับ เออ กรรมใครกรรมมันเนาะ
อา
แต่ ถ้าวันไหน ไม่ไหวจริงๆอ่ะ
อืม
ก็ให้มาหานะ
ครับ
แล้วเขาก็เดินไปครับพี่แจ็ค
อาๆ
ด้วยความที่ผมอะพี่ตอนนั้นนะผมไม่ได้เป็นคนที่เชื่อเรื่องไสยศาสตร์หรือเรื่องลึกลับอะไรอยู่แล้วอะครับก็เลยแบบ
อืม
คิดว่าสงสัยเขาเป็นบ้า
ครับ
ก็เลยไม่ได้สนใจอะไร ครับก็พยายามออกไปทำงานต่อ คืนนั้นผมกลับมาแล้วตอนที่กำลังนอนนะครับผมก็เอาเรื่องเนี้ยไปคุยไปปรึกษากับ ตัวของภรรยาผมว่าเออเนี่ยเมื่อเช้าอ่ะมีคนแปลกๆนะมายืนอยู่หน้าบ้านแล้วเขาก็พูดแบบนี้
อืม ครับ
ภรรยาผมก็บอกว่าเออถ้างั้นเราลองไปหาเขาดูก่อนไหม
อืม
ตัวของผมก็บอกอ๋อมันไม่มีเวลาเนี่ยแค่จะทำงานก็เหนื่อยมากเหนื่อยจะแย่อยู่แล้ว เรื่องมันไร้สาระมันคงไม่เกี่ยวอะไรกันหรอกครั้งแรกที่แรกผมก็พูดแบบนั้นไปนะพี่
ครับ ครับ
จนเวลามันผ่านไปอะพี่ เรื่องเลวร้ายมันก็ยังไม่หมดคือลูกชายคนโตผมยังนอนอยู่โรงพยาบาล
อืม
หนำซ้ำไม่พอลูกชายคนเล็กพี่วันนั้นเขาไปขับมอเตอร์ไซค์ออกไปซื้อของอะแหละ
อืม
แต่อยู่ๆไม่รู้ยังไงพี่แจ็คไปชนประสานงานกับรถสิบล้อ
อืม
ครับอาการก็หนักใช้คำว่าหนักอยู่เหมือนกัน
อืม
ตอนนั้น โอ้ชีวิตผมมันแทบจะดิ่งถึงขีดสุดนะครับทั้งภรรยาก็ป่วยลูกสองคนตอนนี้คือป่วยหนักหมด
ครับ
มันตันไปหมดอะครับจนผมกลับมาบ้านแล้วตอนนั้นเนาะ ผมก็ รื้นๆแหละก็
อืม
อยากจะร้องไห้เหมือนกันแต่ มันก็ร้องยากอยู่จนภรรยาผมเขาสังเกตเห็น
ครับ
แล้วเขาก็มาสะกิดอีกทีหนึ่งว่าเออถ้าอย่างนั้น เอาอย่างนี้ไหมเราลองไปหา ฤาษีที่เขามาทักวันนั้นดูดีไหม
เออเออเออ
ไปมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรไม่ใช่เหรอ
อาอา
ผมก็คิดไปคิดมานะพี่ก็เออว่ะไปมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรแต่เขาอยู่ตรงไหนอะจะรู้ไหมอะ
ครับ อืม
เออก็ไม่รู้เหมือนกันเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวลองขับรถออกไปข้างนอกเนี่ยเดี๋ยวลองไปไล่ถามชาวบ้านเขาดูว่าเออเจอรู้จักฤาษีรูปนี้ไหมเพราะว่า เหมือนกับเขาอาจจะเป็นฤาษีก็จริงแต่ค่อนข้างหนุ่มเลยนะครับพี่แจ๊คจะไม่ได้แก่เป็นคุณตาขนาดนั้น
ครับ ครับ อืม
ก็เลยคุยกับภรรยาว่าถ้างั้นเดี๋ยวเราขับรถไปแล้วเราถามชาวบ้านไปแล้วกันว่า
อา
เออแบบรู้จักฤาษีรูปนี้ไหมท่านอยู่ตรงไหน
ครับ
แต่พี่แจ็คเชื่อไหมพี่ผมยังไม่ทันได้จอดถามใครเลยตอนนั้น มันมีอะไรดลใจผมให้ขับรถไปเรื่อยๆก็ไม่รู้ครับพี่
อืมอืม
ผมขับรถไปประมาณสัก15-20 กิโลอยู่ๆผมก็ไปจอดอยู่ตรง เป็นลักษณะของทางเข้าแบบสำนักปฏิบัติธรรมอะไรสักที่หนึ่งอะ
อืม
แล้วภรรยาผมก็ถามว่าเอาพี่จอดทำไมตรงนี้ ผมก็บอกไม่รู้สิแต่ เดินเข้าไปดูหน่อยไหม
อืม
ผมกับภรรยาก็เลยเดินเข้าไปดู
ครับ
พี่แจ็ค เราไปเจอ ฤาษีรูปนั้นอยู่จริงๆใช่ใช่ใช่ครับผม
เจอนักบวชนั้นจริงๆ อืมอืม
เขากำลังนั่งอยู่ตรงหน้าอาสมเขานะครับแล้วเขาบอกว่าอ้าว
อา อา
มาแล้วเนาะ
อา
ผมก็แบบเข้าไปก็ โอเคก็เข้าไปกราบเขาไปทักทายเขาอะเนาะแล้วก็
อา
เล่าทั้งหมดให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตผมบ้าง ท่านบอกมาว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะเป็นเรื่องบังเอิญนะโยม
อืม
ผม ไม่แน่ใจว่าเขาใช้คำว่าโยมหรือเปล่านะ
ครับ
เรื่องที่เกิดขึ้นนะมันไม่ใช่ว่าจะเป็นเรื่องบังเอิญนะบางเรื่องอ่ะมันก็แล้วแต่เวรแต่กรรมเหมือนกัน
อืม
ผมก็เลยบอกว่าแล้วที่ผมเจอเนี่ยมันคืออะไร บอกคืออะไรไม่รู้นะแต่ที่เจอเนี่ย มันกะเอาตายเหมือนกันนะ
อา
แต่โชคดีว่าเราอ่ะ เป็นคนจิตแข็ง
ครับ
ไม่ใช่แข็งธรรมดาแข็งมาก
อา
ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยตายไปแล้วแต่ตอนเนี้ย
ครับ
มันทำอะไร ท่านไม่ได้
อืม
มันเลยไปลงกับครอบครัวท่านแทน คิดไหมออกไหมว่าลูกเมียป่วยลูกป่วยอยู่ใช่ไหม
อืม
ตอนนั้นผมตกใจมากพี่แจ๊คเพราะ ผมไม่รู้ว่าฤาษีท่านนี้เขาจะไปเอาเรื่องลูกชายผมป่วยมาจากไหนอะนะแต่ว่าเขารู้
อืม
แล้วผมก็เลยบอกว่าเออใช่ลูกชายผมป่วยอยู่ภรรยาก็ป่วยอยู่ใช่ไหมโอเคภรรยาเนี่ยไม่แปลกเพราะอาจจะเห็นภรรยาผมเดินมาแล้วกระเพกกระเพกเนาะ
อืม
อืมทีนี้ผมก็เลยบอกอ่ะถ้างั้นผมมีพอมีวิธีไหนที่จะแก้ได้ไหม
ครับ
อืมเขาก็เลยบอกว่าเรื่องเนี้ย เขา